คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอดไซน์เดิมเช่นเคยเนี่ยฮะ เอาละครับผมวันนี้ผมได้มาช่วงบ่ายๆนะฮะ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเกม Mahjong Ways 2นะฮะที่ผมเนี่ยเล่นจากคลิปที่แล้วนะ คือผมแม่งชอบไว้เวลามันเข้า scatter เนี่ย ผมคิดว่ามันสามารถปั้นทุนได้เยอะนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นงบน้อยๆดูนะ ว่ามันจะปั้นได้ไกลสักแค่ไหนนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะใส่ไปที่ไม้10 บาทนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าดีหรือเปล่านะ แต่เมื่อวานเนี่ยลองปั่นที่มี30 ครั้งเนี่ยของ5 บาทป่ะ หน้าอย่างสวยนะ แล้วเข้า scatter เลยนะไอเชี่ย มาฮะ ไปเลยครับผม ก็ถ้าคนที่มีงบน้อยเนี่ยผมแนะนำนะครับผมว่าให้ลองไล่หน้าไล่ไม้ไปก่อนนะครับผม ก็เผื่อเนี่ยถ้ามันหน้าไหนสวยเนี่ยแล้วมีสิทธิ์เข้า scatter นะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เราเนี่ยสามารถมีสิทธิ์เข้า free spin ได้ง่ายๆนะ แล้วยิ่งงบน้อยเนี่ยยิ่งถ้าเข้า free spin เนี่ยมันสามารถปั้นไปต่อได้เร็วนะครับผม แค่นั้นเลยนะ เพราะว่าการเข้า free spin เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเราเนี่ยได้เงินมาฟรีๆหมุนแบบไม่เสียตังค์นะ โอ้โห ไม้10 บาทไอ้เหี้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่า free spin เนี่ยเหมือนจะมานะครับ แต่ว่าการติด combo เนี่ยมันไม่สวยว่ะ อุ้ย เชี่ยเต็มแผง แต่มัน14 บาทไงเพื่อนๆ เต็มแผงยังหล่อไอสัตว์แต่14 บาท มาจองเวนี่มันสามารถปั้นได้เพราะหนึ่งเลยนะ มันมีการเป็นคูณเห็นไหมเนี่ย คูณ1คูณ2คูณ3เนี่ย ตอนแรกผมไม่เห็นนะเว้ย เพราะว่าสีแม่งกลืนกับ background มากนะ ผมแม่งไม่สังเกตตอนที่มันขยับเมื่อกี้ ไปฮะ จาก300ครับผมเหลือ100กว่าบาทแล้วนะ โอ้โห ได้เติมใหม่ปะเนี่ยกู คือผมเล่นค้างไว้นะ มันเหลือเศษประมาณนี้นะครับผม เพราะผมถอนไปหมดแล้วนะ เมื่อวานนะ โบะเข้ามา7 บาท ไอแม่ย้อย เฮ้ยวายเต็มแผงอย่างนี้ เต็มแผงดิ240ครับผมมาแล้วฮะ มาแล้วครับเห็นไหม big win ครับผม240 252ไอสัตว์สวยปะ เลขสวยนะ ใครจะไปซื้อหวยได้นะ <laughs> ไปกันต่อ เนี่ย ไม้10 บาทเหมือน scatter จะเข้านะฮะ เพราะว่า scatter เนี่ยหล่นมาทุกหน้านะ แต่ว่า หล่นมาทีละอะไรนะเขาเรียกว่า หล่นมาทีละอันนะไปครับผม ชิวชิวชิววันนี้ โอ้โห ได้ปะนอ scatter เพื่อนหล่นลงมา โอ้โห ติดแค่ combo เดียวนะ แต่ว่าไอมาจองเวเนี่ย ถ้าเข้า scatter แล้วถ้ามันไหลเนี่ย บอกเลยว่ามียาวนะฮะ มียาวนะฮะ วันนี้ผมจะมาไล่ไม้นะ ไม่ได้เป็นสูตร auto นะ ลองไล่หน้าดูก่อนครับ ผมว่า10 บาทมันจะมานะ มันไม่แตกแบบเนี้ยต้องยื้อเว้ย คือการเล่นเนี่ย ถ้ามันต้องดูลายดีๆ หรือว่าดูจังหวะดีๆครับ เพราะว่าถ้ามันไม่แตกแบบนี้เนี่ย ผมเนี่ย เดาว่ามันต้องยื้อเว้ย ยื้อสักหน่อยเนี่ย เดี๋ยว scatter เข้ามานะ ผมว่ามีสิทธิ์นะติดวายมาเพื่อนติดวายมาสวยอยู่ ไปคูณ5มาครับผม70 บาทโหแม่ย้อยไม่เอา เฮ้ยติดปะ โห6 บาท สวยอยู่นะเอาจริงนะพอยื้อไปเรื่อยเนี่ย scatter เริ่มมาแล้วฮะ เสียดายนะตัวเดียวเมื่อกี้ไม่ติดนะ แต่วายมีทุกรอบนะครับผมเต็มแผงทุกรอบนะ แต่ว่าติดเทียบถึง combo ประมาณ3เท่านั้นเองนะ อุ้ยนี่สวยฮะ ไป อย่าหยุดแค่นี้เพื่อน สวย scatter หล่น เนี่ย คือหน้าที่มันหล่นลงมา scatter มีทุกอันเลยเว้ยแต่ว่ามันไม่เข้า scatter นะผมว่าอีกสักหน่อยวะ ยื้ออีกนิดนะ ทองติดเปล่าเชี่ยเอ้ยทอง2ตัวนี้ไม่ติดนะ เต็มแผงมาเพื่อนวาย2ตัวเต็มแผงมาเต็มแผงมา ไอสัตว์4 บาท ไปครับ ปั้นได้ถึงไหนเนาะถึง 2,000 ไปหน่อย มีอยู่นี่ เฮ้ยทองทอง โบะเข้ามาโบะเข้ามาสวย เอาวายขอเต็มแผงสวยครับผม scatter หล่นไหม สวยไอสัตว์ มาอีกมาอีก big win นะผม675ครับ เกือบ567แล้วไง เอาวะ มันวะมาจองเวอุ้ยทำไมมัน881วะ อ๋อยอดรวมนะมันคูณ5นะผมลืมไปนะครับไปฮะ เพิ่มไปเลย ไม้40ถ้าเขา scatter นี่มีสิทธิ์ปั้นได้แน่นอนฮะ เมื่อกี้เห็นไหมครับผม combo มาดอกเดียวครับเป็นไง ขึ้นมา 1,300 ครับผมจาก400นะ ดีนะไม้10 บาทไม่ติด combo บ่อยนะครับผมถึงมันจะได้น้อยก็ช่างนะ แต่ถ้าติด combo เนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์ครับผมเพราะมันคูณ5ไปเรื่อยๆนะเนี่ยเห็นไหม มาแล้วครับ200กว่าบาทคูณ5ไปอีกเห็นไหม ปั๊บเข้ามาเท่าไหร่696ไอสัตว์เลขสวยจะจัดนะ ที่ผมรอ scatter อย่างเดียวนะมาจองเว2เอ้ย มาเปล่า มาจองเว2เนี่ยต้องลุ้น scatter นะครับ ถ้ามานี่ยังไงก็แบบว่า บ้านแตกนะ โบะเข้ามา โอ้โหมา2ตัวแล้วเพื่อนเอ้ย ให้ตัวนึงก็ไม่ได้นะ เสียดายจะจัดนะเมื่อกี้ เฮ้ย ข้างล่างได้เปล่า scatter ไหม ได้เปล่าวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยถึง จริงๆมันน่าจะได้นะแต่มันไปบังไงมันเลยบอกว่าเออไม่นับหรือเปล่า ไอ้เวนเอ้ย ไปกันต่อไปกันต่อ เต็มแผงไหมครับผมว่าน่าจะเต็มแผงนะ โอ้วายติดมาตัวเดียวไอ้สัตว์80 บาท โบะเข้ามา เฮ้ยติดวายมาสวย โบะเข้ามาอีก ผมลุ้น scatter อย่างเดียวนะมาจำเว2เนี่ยเข้า scatter ยังไงก็ไหลนะฮะ โอ้โห40 บาท ไปขอสัก 6,000 ไหมถึงไหม scatter scatter เข้าเถอะเพื่อน combo อุ้ยวายสวยครับผมต้องเต็มแผงแล้วจังหวะนี้ ต้องเต็มแผงแล้วจังหวะนี้ เออ สวยเว้ย5 6 8จะมา 2,000 ละ ให้ถึง 2,000 ก่อนเถอะนะ รู้สึกวันนี้แบบไม่ค่อยหนาวนะที่บ้านผมเนี่ย แบบว่าบรรยากาศแบบชิลๆนะไม่หนาวไม่ร้อนนะแต่เอาพูดจริงก็ร้อนอยู่แหละตอนนี้ อยากให้มันหนาววันนี้นะเพราะแอสซันชอบหน้าหนาวนะ เฮ้ย scatter มึงหล่นมาบ้างเถอะ280ไปฮะเพิ่มไม้ดีกว่าวัดใจ จะมาก็มาไม่มาก็จบนะ scatter combo นี้สวยครับผมติดเลยฮะเปลี่ยนมาปุ๊บติดปั๊บ คูณ5เข้าไหม250นะได้อยู่นะ ผมรอ scatter อย่างเดียวนะ แต่ถ้าอยากเต็มแผงเนี่ยก็จัดมานะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหเท่าไหร่ โอเค 3,000 แล้วฮะ ติดมาครับผม โบะเข้ามา วาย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  สวย สวยครับผม big win ครับผมเท่าไหร่พัน คูณ5นี่ลืม 2,200 ครับผมเลขอย่างสวยนะวันนี้แตกแต่ละดอกนะ 5,000 ละไอ้เชี่ยมาดิ ไปต่อผม เพิ่มไม้ไปเลย เพิ่มไม้ไปเลยครับผมกำไรเรามาแล้วนะ สวย combo ติดอีกไหมวายเข้าวายเข้าสวยครับผม ดอกนี้ยังสวย เข้าอีกอุ้ยเต็มแผงฮะ 2,800 แล้วผมมาแล้วจะถึงหมื่นแล้วครับผม scatter สัก นิดเดียวนะ ไอ้เชี่ยบอกว่าอะไร 4,800 ครับผมโอ้โห 9,000 แล้วเพื่อน เป็นไงจะถึงหมื่นแล้วครับผม ไปต่อฮะ ไปต่อได้ครับผมไม้200หน้าโคตรสวยนะกดเข้ามีแต่กดเข้าแล้วกดเข้าเลยนะ คือมันเพราะว่ามันกดเข้าเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยยืมมาจากอันแรกแล้วนะ อันแรกเนี่ยไม้10 บาทเนี่ยไม่เข้าเลยนะ แต่ว่าพอเรายื้อเนี่ยเห็นไหมบางเกมเนี่ยมันต้องใช้เวลายื้อนะครับผม ยื้อไปเรื่อยนะ คือผมโชคดีที่ผมได้แบบที่มันแตกมา200กว่าบาทเป็นเกือบพันไงผมก็เลยยื้อได้นะไม่งั้นผมน่าจะหมดตั้งแต่ประมาณ 2-3 นาทีแรกไปแล้วครับผม แต่ว่าพอยื้อนานๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่มี scatter ก็มีนะ เพราะว่ามันแตกมา combo เยอะแล้วอะ เนี่ยผมรอ scatter อย่างเดียวนะ แต่ว่าไม้400เชี่ยมึง หน้ามึงก็สวยอะดูดิติดวายติดอะไรมานะ เอาวาย2ตัวเต็มแผงว่ะ ไอเชี่ยมาดิ มาดิไม่ต้องเข้า scatter ครับผมไม่ต้องเข้า scatter combo นี้จบพอ โอ้โหยาวๆไป ยาวๆไปอีก เท่าไหร่ 20,000 ยัง ถ้าถึง 20,000 แล้วผมจะพอนะ โอเคครับผม พอดีกว่านะ ไม่เข้า scatter เป็นไรนะแต่เมื่อกี้วัดใจไม้400ไปนะ เข้า combo คูณ5มาประมาณ 5-6 ครั้งนะ ได้ 13,000 ครับผม จาก300กว่าบาทมาที่ 20,000 นะโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วครับผม เอาละใครที่ชอบเนี่ยก็ลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะนะครับรอบแรกเนี่ยโอ้โห คนส่งเนี่ยเยอะเหลือเกินนะคนมาดูเนี่ยก็น้อยๆนะไม่รู้ไปอยู่ไหนกันหมดนะครับผมแอดไม่น้อยใจแล้วนะ เอาละครับวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าใครอยากดูเกมอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลยนะฮะ เอาละฮะวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พอดีตอนบ่ายเนี่ยอยากไปกิน ชาดำเย็นซะหน่อยดีกว่ากินกาแฟไม่เป็นนะ เอาละครับผมบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บจุ๊บ